มาฟังวันนี้วันพุธที่ 13 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2566 วันที่ 13 ธันวา มาทบทวนเรื่องกับ verb to be, verb to have, verb to do นะครับ verb to be, verb to have, verb to do ประธานจะมี I มี you มี they you we they พหูพจน์ เข้าใจคำว่าพหูพจน์ไหมพหูพจน์ก็คือตั้งแต่สองขึ้นไปนะถ้าประธานเป็น I verb to be ที่ใช้ก็คือ am ถ้าประธานเป็น you we they พหูพจน์ verb to be ที่ใช้ก็คือ are ถ้าประธานเป็น he she it เอกพจน์ก็คือคนเดียวสิ่งเดียวสัตว์ตัวเดียวสิ่งของอันเดียวใช้ is นะครับ ถ้าเป็น verb to have นะครับ ประธานเป็น I ใช้ have have ประธานเป็น you we they พหูพจน์ก็ใช้ have ประธานเป็น he she it เอกพจน์ใช้ has นะครับ has ต่อไปถ้า verb to do ประธานเป็น I you we they พหูพจน์ใช้ do ประธานเป็น he she it เอกพจน์ใช้ does นะครับ แต่ถ้ามันเป็นกริยาที่ใช้กับประธาน I you we they พหูพจน์กริยาช่องที่หนึ่งกริยาช่องหนึ่งเช่นคำว่า stand ยืน like ชอบwalk เดินอย่างเงี้ยหรือ go เนี่ย go แปลว่าไป หรือ come แปลว่ามากิริยาช่องที่หนึ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนรูปจะคงรูปเดิม ถ้าประธานเป็น I you we they พหูพจน์นะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าประธานเป็น he she it เอกพจน์ เวลากริยาช่องที่หนึ่งกริยาช่องที่หนึ่งที่มาเติมในประโยค อย่างเช่นคำว่า walk walk เดินหรือ go เอาไม่ใช่ walk เดิน <coughs> อะไรอีกอ่ะ buy buy ซื้อ sell ขาย buy ซื้อ กริยาเหล่านี้นะครับกริยาเหล่านี้ก็คือกริยาช่องหนึ่งแล้วก็ที่หนึ่งจะใช้ I U V D พหูพจน์ไม่ต้องเติมรูปอะไรนะครับไม่ต้องเติม แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมาใช้กับประธาน he she เอกพจน์กริยาช่องหนึ่งตัวนี้จะต้องเติมอะไรครับ เติมอะไรเติม s นะครับเติม s เติม s ทันที แต่ทีนี้มีข้อยกเว้นอยู่ว่ากิริยาช่องที่หนึ่งถ้ามันลงท้ายด้วย s ss ch sh x o z มันจะต้องเติมอะไรครับเติม es อย่างเช่นคำว่าอะไรครับ cause แปลว่าเชื้อรา มันก็ต้องเติม es เข้าไป ถ้าประธานเป็น he she it เอกพจน์ อะไรอีก watch แปลว่าดูก็เติม es เข้าไป watch ตัวนี้ถ้าเป็น คำกริยาจะแปลว่าดูแต่ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่า นาฬิกาข้อมือ อะไรอีกอ่ะ หาศัพท์มาสิ อะไรที่เป็นกริยาที่ลงท้ายด้วยโออย่างเงี้ยลงท้ายด้วยโอ เนี่ย go do อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นประธาน he she เอกพจน์ จาก go ก็จะเติม es ก็เป็น goes จาก do ก็เป็นเติม es ก็เป็น does นี่ถ้าเป็นกริยาหลักข้อที่หนึ่งนะครับจำไว้ อะไรอีกอ่ะ ที่ลงท้ายด้วย s s ค่อยๆหากันไปนะครับค่อยๆหา ทีนี้เรามาดูใบงานที่จะให้ทำวันนี้ ใบงานที่จะทำวันนี้นะครับ ดูนะครับดูนั่งแล้วก็ดู นะ เราสังเกตว่า เขาให้มาในวงเล็บคำว่า be ก็คือ verb to be ให้คำว่า have ก็คือ verb to have ให้คำว่า like like เนี่ย like ชอบ like ชอบถ้าเป็นประธาน I V D พจน์คงรูปเดิมแต่ถ้าเมื่อไหร่ประธานเป็น he she เอกพจน์กริยาตัวนี้จะต้องเติม s เพราะว่าอะไรมันมี e อยู่แล้วนะครับมันมี e อยู่แล้วเติม s ได้เลยนะครับ ส่วน walk walk ถ้าประธานเป็น I U V D walk ไม่ต้องเติม s แต่ถ้าเมื่อไหร่
นี่ไผซื้อมุดา
ถ้าเมื่อไหร่นะครับถ้าเมื่อไหร่ ประธานเป็น he she เอกพจน์ กริยาจะต้องเติม s นะครับอย่าลืม ดูตั้งแต่เริ่มข้อหนึ่งนะครับ Yesterday be New Year's Day เมื่อวานนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เขาให้ verb to be มา yesterday แปลว่า เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เมื่อวานนี้เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
เอกพจน์
เอกพจน์เพราะว่าเป็นเมื่อวานวันเดียวต้องเอกพจน์การให้ verb to be มา verb to be ที่ใช้กับเอกพจน์คืออะไร เอกพจน์คืออะไร Verb to be ที่ใช้กับเอกพจน์ดูช่องนี้ is นะครับนะข้อหนึ่งก็เติม is นะครับ ต่อไป My friend be nice เพื่อนของฉันเป็นคน ดี เป็นคนที่วิเศษ เป็นคนที่วิโสอะไร หน้าตาดีหรือดูลักษณะท่าทางดี My friend My friend ตัวนี้มันเติม s นะครับ
เอกพจน์
ตั้งใจเรียนนะลูก ตั้งใจเรียนอย่าคุยกันนะลูกนะ My friend นี่เติม s เพราะว่าเพื่อนหลายคน be nice เพื่อนหลายคน be nice Verb to be ที่ใช้ คืออะไรครับ ไม่ต้องไปสังเกต สังเกตแค่สามตัวถ้าเป็น verb to be
are
are นะครับ are ข้อสอบเป็น are นะครับ ต่อไป their nickname ไปให้ทันนะ ไปให้ทันดูให้ทันนะลูกนะ Their nickname be ลม ปาล์ม and Danny Their nickname แปลว่า nickname แปลว่าอะไรครับ ชื่อ มาแล้วก็นั่งลูกมาเอาใบงาน จะนั่งเรียบร้อย ทำไมมาช้าจัง Their nickname be Their nickname แปลว่า nickname แปลว่าอะไรครับชื่อ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น ถ้า surname ชื่อจริง ถ้ามัน surname ก็คือนามสกุลนะครับ name ชื่อ name ชื่ออาจจะใส่ชื่อนามสกุล nickname ชื่อเล่น surname นามสกุลนะครับ ทีนี้ nickname แปลว่าชื่อเล่น Their nickname แปลว่าชื่อเล่นของพวกเขาชื่ออะไรครับโลม ปาล์ม เดนนี่ ฉะนั้น their nickname เขาให้ verb to be มา จะต้องเติมอะไรเป็น verb to be อยู่ตรงนี้ ต้องพูดแหละ are นะครับ are นะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับ ต่อไปข้อสี่ She be talking with her friend Larry นะครับ หล่อนกำลังคุยกับเพื่อนของหล่อนด้วยความอะไรเสียง เสียงอะไรเสียงดัง เสียงดัง She be talking ประธานเป็น she verb to be ที่ใช้ก็คืออะไร is is นะครับ is ไปให้ทันนะลูกไปให้ทัน ตามให้ทันนะครับ ต่อไป I be going to the post office ฉันกำลังจะไปไหน post office คือ ที่เขาส่งจดหมายคืออะไร ไปรษณีย์นะครับที่เขาส่งจดหมายไปรษณีย์ I be going to the post office ประธานเป็น I verb to be ที่ใช้ก็คืออะไรครับ
Am.
Am นะครับ am อย่าลืมเราสังเกตถ้าเป็น verb to be ตัวนี้ ฟังนะครับ ดูกระดานดูกระดาน ถ้าเป็น verb to be ประธานเป็น I ใช้ am ประธาน you we they ใช้ are ประธาน I เอกพหูพจน์ใช้ are we you we they พหูพจน์ใช้ are he she it เอกพจน์ใช้ is อย่าลืม ตรงนี้ดูตรงนี้ ไม่ต้องไปดูที่อื่น ต่อไป The giraffe have long legs. Verb to have ของ giraffe ตัวเดียวคืออะไร
Have.
Have นะครับ Giraffe มี leg เลยครับ leg
ขา
ขา long leg แล้วขายาว ยีราฟมีขายาว หรือคอยาว neck leg long neck ก็ได้ long neck แปลว่าคอยาว long leg แปลว่าขายาว ฉะนั้น verb to have ที่ใช้กับเอกพจน์ก็คือ has นะครับ ต่อไปมิสเตอร์สมศักดิ์ have four daughters. Daughter daughter แปลว่าอะไร ลูกสาว four แปลว่าอะไร
สี่
สี่มีลูกสาวสี่คน มิสเตอร์สมศักดิ์มีลูกสาวสี่คน มิสเตอร์สมศักดิ์มีลูกสาวสี่คน Verb to have ที่ใช้กับมิสเตอร์สมศักดิ์คนเดียวคือ
Have.
Has นะครับ has นะครับ has จะลืม ประธานคนเดียวใช้ have ประธานหลายคนใช้
Have.
have นะครับ ต่อไป I have a lot of friends when I study in มัธยมศึกษา มัธยมศึกษา two at พระปริยัติธรรมวัดกลางปุญญาคม เรามีเพื่อนจำนวนมาก ที่เรียนอยู่ที่ม.2เนี่ยม.2ที่เราเรียนมัธยมที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดกลางปุญญาคมเนี่ย มีเพื่อนจำนวนมาก ฉะนั้น I เขาให้ verb to have มา I อะไร I have หรือ I have?
I have.
I have นะครับ I have ต่อไป They have computer. They have computer. พวกเขามีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์หลายตัวเพราะว่าเติม s they
Have.
They have หรือ they have นะครับ have หรือ has?
Have.
Have นะครับ โอเค He not have enough money to buy a new guitar. บอกตัวด้วยโอ้โหอย่างเลยจะทำอะไรกันไม่รู้เลยพวกคนนี้ดูไปด้วยกับเขา He not have enough. Enough ตัวนี้แปลว่า เพียงพอ money to buy a new guitar เขาไม่มีกีตาร์เพียงพอ ไม่มีกีตาร์เพียงพอนะครับ รูปปฏิเสธ รูปปฏิเสธ เขาจะใช้ does นี้ does not หรือ doesn't ถ้าประธานเป็นอะไรครับ ถ้าประธานเป็น he she it ใช้ does not doesn't ถ้าประธานเป็น I you we they พวกใช้ do not หรือ
Do not.
don't ตามด้วย doesn't have don't have จากนั้นตอนนี้จะใช้อะไรครับ
Has not.
นะ มันต้องเติมอะไรครับข้อ 10
Have.
ประธานเป็นอะไรประธานเป็น
He.
he เมื่อประธานเป็น he สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ ปฏิเสธของมันก็คือ ประธานเป็น he ใช้อะไรครับ นี่ดูตัวนี้ โยงมานี่ แต่ถ้าประธานเป็นตัวนี้ อย่าลืม อะไรครับ ต้องเป็น อะไร เป็น doesn't have หรือ does not have นั่นแหละ ทำไมเป็น doesn't have ทำไมไม่เป็น doesn't have นะ ที่มันไม่เป็น doesn't have แต่ทำไมมันเป็น doesn't have เพราะว่าอะไร เพราะว่า ประธานอันนี้ เนี่ย ประธานตัวนี้ เวลาประธาน he she it เอกพจน์ ประธานที่จะเป็น he she it เอกพจน์ เขาไม่ใช้ doesn't have เพราะว่าอะไร ใครตอบได้ให้100 บาท ให้เวลา2 นาที ทำไมเขาถึงใช้ doesn't have ทำไมไม่ใช้ doesn't have เพราะว่ามันเป็นอะไร เพราะอะไร ใครตอบได้ เพราะว่า มันมีใคร นี่บักดาด บักอันนี้เนี่ย บักดาดที่ดาดเนี่ย ถ้ามันจะไปอยู่ไหน อยู่ในประโยคไหนก็แล้วแต่ ประธานจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ he she it เอกพจน์ก็แล้วแต่ ถ้ามี does อยู่ด้วย กริยาช่องที่หนึ่งมันจะคงรูปเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง บักดาดต้องไปสร้างเขา มึงอยู่ซื่อเด้อ อย่าเก่งขี้เด้อ